ฟุ่ม โอ้โห เป็นไง เป็นไง คอมโบสุดตึงเนี่ย เรียบร้อย เอาละครับ ก็สวัสดีน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาแจก ไอ ดี ผลน้ำแข็งตื่นอันนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับดาบคู่โอเด้งสุดตึงนะทุกคนนะนี่มีดาบคู่ด้วยเป็นไง ใครอยากได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่กดติดตามช่อง YouTube ของพี่นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์ด้วยนะครับ Dragonshop ร้านจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาโดนใจ มี ไอ ดี ไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่ตันโมจิตื่น ดาบคู่ เผ่า วี สี่ ไก่ตันผลเสือ และอื่นๆ อีกมากมาย ลองมาเลือกกันได้ที่ร้าน Dragonshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ผลน้ำแข็งตื่นนะครับทุกคน มีเงินเขียว หกสิบสอง ล้านนะ เงินม่วงนะครับ แปดหมื่นสองพัน บาทนะทุกคน แล้วมาดูไอเทมนะครับ ดูครับ มีดาบคู่โอเด้งนะ บอกเลยว่าตึงสุดๆนะครับ เอาไปล่าค่าหัวกันแบบชิวๆเลย ดาบคาเวนดิสเคียว สามดาบโซโลนะครับ ดาบเยอะมากนะทุกคน แล้วก็มีกีตาร์บุ๊กผ้าคลุมคาตากุริก็มีนะ เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจนะครับทุกคน นี่ผลปีศาจก็จะมีผลชาโด ผลซัน ผลแมกมา ผลมาเรีย ผลยาง ผลน้ำแข็งนะครับ ผลปีศาจจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วก็มีนี่นะครับ fragment สีแดงนะครับ แล้วก็มี dark fragment ด้วยนะทุกคนนี่ไอเทมประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าผลปีศาจเนี่ยตื่นจริงหรือเปล่านะทุกคนนะ นี่มาเช็คตรงนี้เลย อุ๊ย กดผิด นี่นะครับ ตื่นทุก skill นะครับทุกคน บอกเลยว่าตึงๆนะครับ เอาไปแบบใช้เล่นกันได้แบบชิวๆนะ เนี่ยนะพี่ลองแบบไปใช้ skill ให้ดูนะทุกคน ว่าผลตื่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ย skill วิ่งนะครับ เป็นไงเราสามารถสไลด์ได้แบบรวดเร็วนะฮะ นี่ อุ้ยผลแมมมอสเย็ดเค ผลแมมมอสโคตรเท่ อู้ เขาลอง skill ปะน่ะ โคตรเท่เลย นี่ skill นะครับ ผลตื่นนะจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อลังการจัดๆ บอกเลยแล้วแรงด้วย เนี่ยเคลือบฮาคิไปดี ดู skill C นะ โบโคตรจะแรง ulti นะครับ Absolute Zero บุ้ม แรงจัด เป็น skill ที่แรงมากๆนะครับ สำหรับผลน้ำแข็งนะ นี่อ่ะ เป็นผลที่คุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็เป็นผลแรกที่พี่เล่นด้วยนะ บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับ แล้วดูมันมีของครบอ่ะ เนี่ยดาบโอเด้งเงี้ย เงี้ย เออ หมัด God Human ก็มีเนี่ย โอ้โห เล่นแบบสะใจอ่ะ บอกเลยว่าสะใจจ้า ฟุ่ม โอ้โห เป็นไง เป็นไง คอมโบสุดตึงเนี่ย เรียบร้อย ปุ๊บ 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 อุ๊ย ไม่โดน <laughs> ไปไหนล่ะ เออ พี่ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวตัวหลักพี่เวลตันเมื่อไหร่นะ พี่จะไปฝึกแบบล่าค่าหัวแบบตึงๆเลย บึ้ง บุ๊บ อ๋อมองไม่เห็น เนี่ยเขาเอาไปเล่นนะบอกเลยว่ามันจัดนะครับมีทั้งดาบโอเด้งอ่ะโอ้โห บุ้มเนี่ย พี่ยังชอบเลยรหัสเนี้ย <laughs> ไม่อยากแจกเลยครับอยากได้คืน <laughs> มาเราพูดกติกากันดีกว่านะครับกติกานะครับก็คือกดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือการกดติดตามกด Subscribe นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ได้กด sub เนี่ยพี่ก็จะไม่สามารถแจกให้น้องได้นั่นเองนะครับและพี่ขอคอมเมนต์นะครับให้น้องๆนะครับคอมเมนต์ชื่อเล่นของตัวเองนะครับแล้วก็กดติดตามพี่หรือยังนะครับอย่างเช่นว่าสมมุติว่า ชื่อแฮร์รี่ติดตามแล้วครับอะไรแบบนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดใครคอมเมนต์ว่าแบบขอครับติดตามแล้วครับแต่ไม่บอกชื่อนะครับพี่ก็ไม่สามารถที่จะให้ ไอ ดี ได้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะหลักๆเลยขอแค่กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ชื่อนะครับพร้อมกับบอกว่าติดตามแล้วหรือยังประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดไลค์ถึงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกวันอาทิตย์นี้เลยนะฮะน้องๆทุกคน ก็สำหรับวันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะเดี๋ยวพี่ก็ต้องขอตัวลาน้องทุกคนไปก่อนและมาแบบรีวิวรหัสที่จะแจกแบบสั้นๆนะครับก็อย่าลืมน้องๆช่วยกันกดไลค์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย อุ้ย ผลช้างตีกัน อย่าไปยุ่งเลย <laughs>